ท่านนะพบกับผมช่องคิงชิวชิวนะ วันนี้จะพามารีวิว Cz 455 ปืนยาวลูกกด 24 นิ้ว ตัวนี้ก็เป็นปืนลูกกดนะ นี่ครับ ปืนปลอดภัยนะครับผม ไปท่านผู้ชมมาดู นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นไม้หัวนั้นนะ นี่ครับ กล้อง Discovery เคลียร์ปืนนะ ปืนปลอดภัยนะ นี่ครับ ตัวนี้แมกกาซีน10นัดนะครับผม เหมาะสำหรับเฝ้าบ้านเฝ้าสวนนะ นี่ครับ ปืนปลอดภัยนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผม ตัวนี้เหล็กนะ เดี๋ยว แป๊บๆ เดี๋ยว มันมีรูปโลโก้อยู่นะ Cz 455 ชอบคลิปนี้กดไลค์กดใจกดติดตามด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากน้องใหม่นะ Cz 455 อันต้าแม็ก 12 ร่องเกียร์นะสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ สวัสดีครับ